ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่อง Malihom in USA Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำกับข้าวกันนะคะ ก็คือแม่บ้านต่างแดนนะคะ ก็ถึงเวลาก็ต้องมาทำกับข้าวเนาะก็ในส่วนของ วันนี้เราอยากกินรู้ไหมเราได้อะไรมา เราได้ในส่วนของผงสเต๊ะค่ะ ได้ผงสเต๊ะมาจากร้านเอเชียนะคะ ก็ได้แบบแนวประมาณว่าน้ำจิ้ม น้ำซอส peanut นะคะ เป็นแนวแบบน้ำเราไม่ต้องทำเองเนาะเราเป็นแม่บ้านสำเร็จรูปนะคะ ก็อยู่เมืองนอกคืออันไหนสะดวกเราก็สามารถซื้อได้เราก็ซื้อมานะคะ แต่อันนี้คือแบบเป็นผงสเต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราใช้ผงสเต๊ะตัวนี้แล้วมันจะหน้าตาออกมายังไง คือเราอยากกินน่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนของ การทำหมูสเต๊ะกันค่ะทุกคน เดี๋ยวไงเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบที่เราใช้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของวัตถุดิบที่ทำนะคะ ก็จะมีหมูนะคะประมาณ 500 กรัมนะคะ400ถึง500 กรัมนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะทำส่วนประกอบของน้ำ ไว้กินกับหมูสเต๊ะนะคะ แล้วอันนี้เราจะมีซอสสำเร็จรูปนะคะ ซอสถั่วเหลืองที่เป็น peanut sauce นะคะสำเร็จรูปนะคะ ไว้จิ้ม dip กินกับ หมูสเต๊ะนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะ ผงสเต๊ะค่ะ แม่บ้านสำเร็จรูปต่างแดนนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ผงสเต๊ะเดี๋ยวมาเรามาดูกันค่ะว่าผงสเต๊ะนี้เขา มีวิธีขั้นตอนให้ทำยังไงนะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ แล้วอันนี้อาจจะเป็นไม้จิ้มนะคะ ไม้จิ้มหมูสเต๊ะเวลาเราปิ้งย่างอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มาหั่นหมูเพื่อที่จะ สไลด์เพื่อที่จะ ใส่ไม้ย่างนะคะ ก็เอาไว้หมักนะคะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ทุกคน พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดู ผงสเต๊ะนะคะ ข้างในเขามีอะไรมาให้นะคะ เราแกะแล้วข้างในเขาจะมีผงนะคะ marinade นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ผงคลุกสเต๊ะนะคะ ผสมเพื่อ เป็นสเต๊ะนะคะ แล้วก็เป็นซอส mix นะคะ คือให้มา2ส่วนนะ ก็ เราก็ผสม marinade นะคะ เขาบอกว่าให้ผสม marinade powder นะคะ แป้ง marinade powder กับหมูนะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ฉีกเลยค่ะ
นี่นะคะจะเป็นผงประมาณนี้นะคะ ผงหมูสะเต๊ะก็ น่าจะมีขมิ้น มีกลิ่นขมิ้นด้วยค่ะทุกคน จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ ก็คลุกเคล้านะคะ ก็คลุกนะคะ กับผงที่เขาให้มานะคะ ผงหมูสะเต๊ะนะคะ สัดส่วนนี้ประมาณหมูประมาณ 400 กรัม 400-500 กรัมนะคะ ต่อ ผงสะเต๊ะที่ซื้อมา 1 ถุงนะคะ ก็อันนี้ ดีเลยค่ะสำหรับแม่บ้านสำเร็จรูปนะคะทุกคน ง่ายๆ แล้วก็ทำเองกินเองที่บ้าน ทำแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ ถึงจะอยู่ต่างแดนก็สามารถกินได้นะคะทุกคน สูตรเรานะคะ ขออนุญาตใส่นมนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้หมูสะเต๊ะที่เราจะมาย่างนิ่มขึ้นนะคะ ก็ขออนุญาตใส่นิดนึงแล้วกันนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาถึง 2 ช้อนชาค่ะ ก็นวดพอเข้า กันแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวมา ชมขั้นตอนต่อไปค่ะ อันนี้เป็นส่วนผสมของน้ำอาจาดนะคะ ไว้จิ้มหมูสเต๊ะนะคะทุกคนเรา adapt นะคะ เราไม่มี cucumber เราไม่มีแตงกวานะ เราเลยใช้ แครอทแทนนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วสูตรควรที่จะใช้แตงกวานะคะ แต่อันนี้คือเรา adapt เอานะคะทุกคน ก็ส่วนผสมของน้ำอาจาดนะคะ ก็จะมีน้ำส้มสายชู น้ำตาล แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็เอาไปคนตั้งไฟ ไม่ร้อนจัดค่ะ ตั้งไฟนะคะ อุณหภูมิไม่ร้อนมากนะคะ เพื่อจะทำน้ำอาจาดนะคะ ส่วนผสมตามที่แจ้งไว้เมื่อกี้นะคะ หลังจากเคี่ยวเสร็จแล้วเราก็ใส่ส่วนผสมที่เราซอยไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ก็จะได้น้ำอาจาดไว้กินกับหมูสเต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาทำหมูสเต๊ะต่อกันเลยค่ะ หลังจากที่หมักได้แล้วประมาณ 15 นาทีนะคะ เราก็เอา นำไม้มาเสียบค่ะ เรามีไม้นะคะ มาเสียบหมูสเต๊ะเรานะคะ ไม้เรายาวมากเลยค่ะ ตอนนี้เราขอ เสียบยาวหน่อยแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่เสียบไม้แล้วนะคะ ไม้ก็จะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาได้ไม้ประมาณนี้ค่ะ ก็คือใครอยากให้ไม้สั้นก็ หักออกก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไปย่างเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาหลังจากที่ย่างเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่
ค่ะเราก็จะได้หมูสะเต๊ะย่างกับกระทะนะคะ ซึ่งเราไม่มี ที่ย่างนะคะ เราก็เลยย่างแบบย่างกระทะเราเลยใช้ไม้เสียบยาวนะคะ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เราหักไม้แล้วนะคะ เพื่อที่จะหมูจะ
เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หมูสะเต๊ะของเราโดยใช้กระทะนะคะ เราไม่มีเตาย่างนะคะ ก็ใช้กระทะได้นะคะทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่ที่ต่างประเทศนะคะ สามารถใช้ adapt ใช้กระทะได้นะคะ ทุกคนหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เรามีน้ำจิ้ม ที่ซื้อสำเร็จมาแล้วนะคะ จะเป็น แนวพีนัทถั่วลิสงนะคะ น้ำจิ้มของหมูสะเต๊ะนะคะ แล้วก็อาจารย์ที่เราทำเองนะคะ แบบ adapt เหมือนกันนะคะ มีอะไรในตู้เย็นก็สามารถ adapt ได้แต่ว่าสูตรหลักๆเลยก็อย่าลืมกันนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับหมูสะเต๊ะ ต่างแดนนะคะ คนไทยต่างแดนทำได้ทุกอย่างค่ะ ได้หิวอะไรก็คือทำกินเองได้เลยนะคะ ยังไงขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Malihom in USA กันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ลาไปกับหมูสะเต๊ะหน้าอร่อยๆนะคะทุกคน